เรื่องของทางร่วมทางแยกและเลนถนนที่คนขับต้องรู้จะได้ไม่เสียหายพร้อมแนะนำ เพื่อเวลาที่เราขับขี่รถนะครับจะได้เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นและยังมีออกข้อสอบใบขับขี่อีกด้วยก่อนอื่นเรามาพูดถึงเรื่องของเลนจราจรก่อนเราจะรู้ได้ว่าเลนไหนเป็นเลนไหนนะครับโดยดูจากเส้นแบ่งเลนจราจรนะครับอาจจะเป็นเส้นทึบ หรือเป็นเส้นประแบบนี้ นะครับซึ่งถ้าหากกรณีที่มีการบีบเลนจราจรจนเหลือสองเลนแบบนี้นะครับให้เราสังเกตถ้าหากเรามาจากเลนหลักสองเลนนี้นะครับสามารถขับไปตามเลนเรื่อยๆนะครับถ้ามันโค้งเราก็ต้องโค้งไปตามเลนแบบนี้นะครับถ้าหากเราขับมาจากเลนที่เป็นทางปิดและมีเส้นประแบบนี้เราต้องดูด้านขวานะครับให้ปลอดภัยก่อน ถึงจะขับเข้าไปได้นะครับและเมื่อเราขับตามเลนนะครับไม่ว่ามันจะโค้งแบบไหนเราก็ต้องโค้งตามเลนไปนะครับให้ดูเส้นเลนเป็นหลักเมื่อจะมีการเปลี่ยนเลนต้องเปิดไฟเลี้ยวก่อนเปลี่ยนเลนเสมอนะครับถ้าหากเป็นเส้นประแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนเลนได้แต่ต้องมองรถด้านขวาให้ปลอดภัยแล้วเปิดไฟเลี้ยวก่อนเปลี่ยนเลนเสมอต่อมาเรามาดูกฎหมายเกี่ยวกับทางร่วมทางแยกนะครับพรบจราจรทางบกสองห้าสองสองมาตราที่สี่วงเล็บเก้านะครับระบุไว้ว่าพื้นที่ทางรถตั้งแต่สองสายขึ้นไปตัดผ่านกันหรือรวมบรรจบกันนะครับหมายถึงทางร่วมทางแยกอาจจะเป็นสามแยกสี่แยกห้าแยกนะครับครูตั๋งสรุปแบบสำคัญสำคัญนะครับมาให้สามข้อหลักๆนะครับข้อแรกก็คือในมาตราเจ็ดสิบนะครับรถทุกคันต้องชะลอความเร็วหรือลดความเร็วก่อนถึงทางร่วมทางแยกเสมอหากไม่ชะลอหรือลดความเร็วถือว่าผิดกฎจราจรนะครับต่อมาข้อที่สองนะครับรถคันไหนมาถึงทางร่วมทางแยกก่อนหมายถึงว่าเข้าไปในทางร่วมทางแยกก่อนรถคันนั้นจะได้ไปก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเอกหรือทางโทก็ตามข้อที่สามนะครับถ้าหากมาถึงพร้อมกันเบื้องต้นให้ดูก่อนว่าเป็นทางเอกหรือทางโทถ้าหากเป็นทางโทนะครับจะมีคำว่าป้ายสต็อปหรือหยุดนะครับหรือมีเส้นแบบนี้ให้เราหยุดรถให้ทางเอกเนี่ยขับผ่านไปก่อนเสมอแต่ถ้าหากมาถึงพร้อมกันแล้วไม่มีป้ายว่าหยุดหรือเส้นหยุดแบบนี้หรือเป็นเส้นหยุดแบบพร้อมกันแบบนี้หมายถึงทางเอกตัดกันนะครับกรณีนี้จะต้องให้รถทางซ้ายมือไปก่อนเสมอนะครับข้อนี้เคยออกในข้อสอบใบอนุญาตขับขี่นะครับว่าถ้าหากขับรถมาเจอทางเอกตัดกันมาถึงพร้อมกันรถทางไหนไปก่อนให้ตอบว่าให้รถทางซ้ายมือไปก่อนเสมอเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเอากฎหมายต่างๆหลักๆสามข้อนี้มาพิจารณานะครับว่าใครเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดหรือว่าต่างคนต่างประมาทนั่นเองและนี่ก็เป็นสรุปความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับกฎจราจรนะครับเอามาฝากพวกเรากันอย่างไรก็ตามนะครับขับรถมีสตินะครับปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าเสมอไม่เกิดเหตุไม่เสียเวลานะครับกลับบ้านปลอดภัยดีกว่าด้วยความห่วงใยจากครูตั๋งใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ